สวัสดีครับพบกับ Line Rangers นะครับ โอเคครับ วันนี้ผมจะมาบอก เทคนิคการทำบิงโกนะครับ กิจกรรมบิงโกนะ โอเค ครับก็เข้ามาเกมนะครับ เราก็ไปดูกิจกรรมเลยเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ login นะครับ น่าจะเวล80ขึ้นนะครับทำกิจกรรมได้ ถ้าจะไม่ผิดนะเนี่ยครับ login แล้วก็เข้าเกมมามันก็จะ login อัตโนมัตินะ เนี่ยเอากบฟ้ากบชมพูแล้วก็เนี่ยเหรียญลูกพลัง แล้วก็ได้เหรียญตรงนี้ด้วยนะเนี่ย เออได้เหรียญตรงนี้ได้100,000ใช่ไหมได้กาชาฟรีด้วย เห็นไหมครับ ได้เหรียญฟรีตั้งหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ประมาณ600,000เหรียญนะครับ ป้ายเหลืองนะทุกเดือนนะครับถ้าเรา login ทุกวันนะครับ โอเคเห็นไหมกิจกรรมบิงโกมาใหม่ อ่ะเราเข้าไปเลยเนาะวันนี้วันเสาร์นะครับตี PVP นะครับ ก็ตีให้ถึงประมาณเงินหนึ่งนะครับไม่ต้องอันนี้ขนาดนั้นนะครับสำหรับใครที่เล่นๆชิวๆไป บิงโกนะครับว่าดูว่าของรางวัลคุ้มไหมผมว่าที่คุ้มที่สุดน่าจะเป็นแถวแรกนะครับ แถวแรกนี้คุ้มที่สุดละ เอาว่าไหมครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันมี150 ruby แบบแถวแบบเราบิงโกครบเนี่ยแถวหนึ่งหรือเฉียงเฉียงเนี่ยแถวหนึ่ง คือมันมี25วันนะผมมองว่าป้ายเหลืองเราเนี่ยทำได้แถวเดียวอะเอาภาพไหมครับมัน25วันเราก็ต้องดูงี้ภารกิจตรงนี้ผมทำไปแล้วเมื่อวานเนี่ยอันนึงเห็นไหมตี PVP 3ครั้งคือ PVP เราตีอยู่แล้วเข้าใจปะใช้ขนนกนี้เราไม่ใช้อยู่แล้วเราไม่ทำอันนี้ก็ไม่ทำนะอันนี้ก็ไม่ทำ เราก็กดรับตัวเนี้ย เอาภาพไหมครับกดรับวันละครั้งพอครับเห็นไหม1ตัว กดรับปุ๊บแล้วก็ใช้ไปเลย แล้วก็เอาของฟรีในนี้ไปเดี๋ยวผมจะสุ่มในนี้นะปุ๊บ ของฟรีปุ๊บเห็นไหม อันนี้ได้อะไรเนี่ย ไอ้ที่ลูกปลูกพลังอ่ะเข้าใจปะไปอัพตัวละครได้ครับดีมากครับป้ายเหลืองนี้สำคัญมากนะครับอันนี้ เอาภาพไหมครับ โอเค ทีนี้เราเอาไปทำอะไรใช่ไหมของฟรีพวกเนี้ยคือเราเล่น TPP อยู่แล้วเข้าใจปะเวลก็ไม่ขึ้นด้วย เราทำอย่างเดียวพอนะครับทีนี้ก็ไปดูที่ ranger เรา เราก็ไปเพิ่มศักยภาพ เนี่ยเหรียญที่ใส่ศักยภาพเราเมื่อกี้เนี่ยจำได้ไหมได้มาเท่าไหร่อ่ะ10หรือ50อ่ะ เออลืมดูด้วย เนี่ยเห็นไหมพลังชีวิต อ่ะเห็นไหมตรงสายเลยพลังชีวิตเนี่ยสีเนี่ย ผมก็อัพไปเลยครับ คนนี้คนหนูเนี่ยสมมติว่าผมเห็นไหม จาก 40% เป็น 50% ใส่ไปเลยครับคนหนูผมก็อัพไปด้วย สายพลังนะถ้าเป็นสีแดงก็พลังโจมตีมันก็จะมีสีแดงอยู่ เนี่ยเอาของฟรีเนี่ยไปเรื่อยเห็นไหมมันหายากไงป้ายเหลืองอะมันไม่ได้อย่างเงี้ยเห็นไหม พลังชีวิตจาก 40% เป็น 50% อ่ะ เออ แต่ไม่อะไรแล้วเราเอา ร่างนี้เราเอาอมตะนะไม่ได้ซีเรียสเห็นไหมเกียร์ก็ไม่ตรงสายนะครับ แต่ว่าอาศัย เห็นไหมสร้าง ranger ให้เร็วขึ้น อาศัยเอาความสามารถอมตะ7 วิแล้วก็ต่อต้าน5 วินะครับเนี่ยอันนี้ก็ลดแร่ให้มากที่สุดแล้ว เกียร์นี้หายากมากเลยนะครับเนี่ยถ้าใครได้ประมาณ 37.8 เนี่ยคือแบบจะลดมากกว่านี้ อันนี้มันขึ้น 500 ก็จริงนะแต่พอไปเล่นจริง ๆ มันเหลือประมาณ 300 ถึงจะเพิ่มแร่พันไปเราก็ เป็น1,300เนี่ยเราก็ปล่อยตัวได้อยู่ดี ฟังภาพไหมครับ เฮ้ยอันนี้ไม่ใช่ละคนละประเด็นละเนี่ยบิงโกนะอย่าลืมทำนะเออ เห็นไหมทีนี้รางวัลเราดูจากไหน รางวัลเราดูตรงนี้เห็นไหมมันก็จะมีนี่ เนี่ยรางวัลที่มันจะสุ่มได้เห็นไหมมันก็จะมีตรงนี้ด้วย เนี่ยสำคัญนะครับ เอาไปใส่ให้กับบินผมนะเนี่ยไปเพิ่มให้ตัวบินผม เนี่ย สำคัญมากครับ50อันเลยนะเยอะนะครับ อันนี้หาได้ครับ อันนี้หาได้ อันนี้ก็หาได้ครับ ป้ายเหลืองหาง่ายๆครับ ตรงนี้นะบอกไปแล้วนะ ป้ายเหลืองหาง่ายเออ ไปที่กิวนะเฮ้ยพีพีเดี๋ยว ไม่ใช่ละ อันนี้ผมอยู่ทองหนึ่งอยู่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ตีพีพีที่เคยบอกก่อน ไปเร็วๆเลย แล้วก็ หาง่ายๆยังไง คืออังกีนี่มันหาไปได้นะไอ้ที่ผมได้เมื่อกี้เนี่ย ศักยภาพอะไปที่จุดแลกเปลี่ยน กิววอลกิวเลตตีไปเลยนะครับ ก็ถึงวันตีตีไปเลย อันนี้เพชรนะไปเพชร อันนี้ผมจะแลกทุกวันนะครับ ตัวจุติเนี่ย ผมจะแลกไว้ทุกวันเลยนะ ใช้12,000ก็ช่างผมจะแลกไว้ตลอด เพราะว่าเราจะไม่ตีแบบ stage จุติเราจะไม่ทำในการเราเอาตรงนี้ หาทำ hyper นะ แล้วก็ แลกเปลี่ยนนะเลื่อนลงมา เห็นอันนี้ไหมกล่องวัตถุในการอัปเกรดทั่วไปเนะ่ยเห็นไหมมันจะมี1ดาว2ดาวเราเลื่อนลงไปเรื่อยเห็นไหมมันหาได้ทุกคน ผมมีตั้ง600,000อ่ะเห็นไหม สุ่มไปเลยอย่างเงี้ย10ครั้งมันน่าจะได้1ชิ้นแค่10ครั้งไม่ได้1ชิ้นก็20ครั้งอาจจะได้2ชิ้นน้องภาพไหมครับ เพราะบางครั้งแบบเราเปิดอย่างเงี้ยไม่ได้อย่างเงี้ย เราเปิดไปประมาณ20ครั้ง มันอย่างน้อยก็ได้ละ2อันอ่ะ เออ ที่ผมคำนวณดูนะที่ผมเปิดมาผมล่ามันเนี่ย <laughs> ผมไปขึ้น9ดาวใช่ไหมผมมี600,000เหรียญ เนี่ยผมจะเปิดจนกว่ามันจะได้เงี้ยยังไม่คุ้มไงอันนี้3แล้วใช่ไหม4 5อ้าวครั้งที่6ถ้า10ครั้งไม่ได้ก็เอาให้มัน20ครั้งนะครับ มันจะได้ประมาณ2อัน ถ้าผมจะไม่ผิดนะ ครั้งที่7เฮ้ย ต้องออกนะเว้ยครั้งที่8ถ้าผมนับผิดก็ขอโทษด้วยนะ เห็นไหมได้แล้ว10ครั้งได้1อันแล้วก็คุ้มละ8ครั้งใช่ไหมให้ครบ10ครั้งครั้งได้2ผมก็จะหยุดมันชอบเบิ้ลนะครั้งไม่เบิ้ลผมก็จะหยุดละ โอเคมันชอบเบิ้ลอย่างเงี้ยผมก็หยุด เห็นไหมเราก็ได้2อันมาละ แล้วก็ตรงนี้ไปร้านกิวนะทีเนี้ย ไอเหรียญทำ9ดาวตรงไหนนี่ไงซื้อตรงนี้ก็ได้ครับสำหรับคนที่แบบไม่ได้ขอกิวอะไรนะเนี่ย ถ้าซื้อ1ครั้งก็จ่าย 45,000เพชรม่วงใช่ไหมแล้วก็จ่ายเหรียญกิวเหรียญกิวนี้ตีวอนะวันจันทร์มันจะได้ทุกวันจันทร์ ตีกิววอครับ กิวป้ายเหลืองหายากนะครับทุกคน เนี่ยเอาเราเอาตรงเนี้ยเราก็ซื้อทุกเดือนก็ได้ แต่ว่ามันมีร้านตัวเนี้ย <coughs> การขอกันได้นะครับในกิวอะแต่ว่าไม่ค่อยได้หรอกครับ นอกจากเราเป็นหัวหน้ากิวอะเราให้ตัวเองอะผมทำงี้นะเนี่ยตรงเนี้ยเห็นไหมสีเหลืองเนี่ยกดปุ๊บ นะครับผมก็จะขอเนี่ยสมมติว่าผมขอแบบเนี่ยอันนี้ผมขอไปแล้วเมื่อวานเนี่ยผมก็เอา ID ตัวเองอะมาให้ตัวเอง เนี่ยเราก็ขออันนี้ได้ครับ ขอกันได้เดี๋ยวนี้มันทำ9ดาวง่าย อันนี้ไม่เกี่ยวกับ9ดาวนะคุณเนี่ยเขาขอเนี่ยเราก็ส่งให้แต่ว่าผมส่งให้ไม่ได้นะเพราะผมป้ายเหลืองมันหายาก แต่อันนี้คุณเลเวล55คุณไปฟาร์ม <laughs> เอาด่านอันนี้ก็ง่ายอยู่มั้ง <laughs> นั่นแหละก็ใครอยากให้ก็ให้นะไม่เป็นไร คนที่เวล ultra เนี่ยส่วนมากจะเป็นคนให้มากกว่าคนรับนะ เนี่ย stage พิเศษเราจะไม่เล่นนะเนี่ยทำแค่นี้พอครับเหรียญปลุกไออันนี้ก็9ดาวนะให้ผมบอกอ่ะอันนี้ก็ขึ้น9ดาวใช่ไหมเนี่ย เหรียญตรงเนี้ย หินปลุกพลังเนี่ย อันที่ผมได้เมื่อกี้เนี่ยศักยภาพผมก็เอามาจากบิงโก เนี่ยที่ผมได้50อันเนี่ย เนี่ยทำอย่างเงี้ยครับป้ายเหลืองมัน2วันแล้วใช่ไหมผมก็ได้2อันละ ประมาณนี้เนี่ยขึ้น9ดาวก็ขึ้นได้เลยนะถ้าจะขึ้นผมยังไม่ขึ้นไงเห็นไหมครบละ ถ้าจะขึ้นก็ขึ้นได้เลยแล้วกบนี้ผมน่าจะมีประมาณ3ตัวเปล่าวะ กบ9ดาวผมอ่ะ มี3ตัว ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวกิจกรรมมันก็แจกอีกครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวรอรอบ11ปีนะ ก็ประมาณเดือนมีนาถ้าจำไม่ผิดนะครับโอเคบิงโกทำประมาณนี้นะครับทุกคน พีอย่าลืมตีนะ ก็เทคนิคต่างๆก็บอกกันหมดนะครับรอบอ่ะอย่างนี้ก็มาละบอกให้หมดเลยกัน รอบคอร์โบนี้ก็ทำแค่ตี PVP ใช่ไหมเลเวลไม่ขึ้น อันนี้ผมไม่ตีนะครับทุกคนของมัน ไม่คุ้มว่ะผมว่ารอบนี้นะถ้าเป็นรอบปีใหม่กับรอบ 10.5 ขั้น11 ปีมาผมก็จะทำนะทำ quest อะเสาร์อาทิตย์ยิ่งไม่ทำเลยครับ stage หลัก stage พิเศษไม่ทำครับแล้วก็ผสม ranger ผมทำมาผสมเป็นล้านตัวเลเวลก็ไม่ขึ้นครับทุกคน อันนี้ไม่ได้พูดกวนนะพูดตรงจริงเนี่ย อันนี้ไม่ตรงอันนี้มีแล้ว คิดว่าเวล2เวล3ผมน่าจะ ครบแล้วมั้ง ครบก็คือแบบว่าตัวที่มันซ้ำๆอ่ะผมได้เยอะแล้วเอ้าหายไปไหนเนาะบัดนี้ เอางี้แล้วกัน จริงๆต้องเอาตัวซ้ำๆกันนะทุกคนเดี๋ยวผมจะทำแค่ quest เฉยๆนะเพราะว่า ไอ้2ดาวเนี่ยผมได้ครบทุกตัวแล้วผมก็เลยใส่ไม่ตรงที่จริงมันต้องหาตัวซ้ำๆกันนะ วันนี้วันเสาร์อาทิตย์มันต้อง นั่นแหละแล้วก็อุปกรณ์ใช่ไหม อุปกรณ์ก็ที่จริงเอา1ดาวก็ได้ทุกคนวิธีหา1ดาวก็บอกแล้วนะเนี่ย1ดาวเอามาจากไหนก็ส่งค่า F นั่นแหละ ไปไล่ดูเอานะ เดี๋ยวมันจะยาวไปครับผมบอกทุก EP ทุก EP มันก็ไม่ไหวอ่ะคนมาดูใหม่ก็ต้องทำใจเลื่อนลงไปหาดูนะ เห็นไหมทำพอครับแค่นี้พอเนี่ยรอบพรบผมจะทำประมาณนี้นะ นี่ก็ได้ของฟรีใช่ไหมคิววอลเราตีอยู่แล้ว นี่อีก200ใช่ไหมนี่คือว่าของฟรีไปเลยเลเวลไม่ขึ้นด้วย guild raid แล้วก็ไปเลเวลไม่ขึ้นใช่ไหมเนี่ยไม่ได้สีละ ทีนี้ อันนี้ไม่ทำอยู่แล้วครับอันนี้ไม่ทำ แค่นี้ครับทำแค่นี้เนี่ยภารกิจสัปดาห์ที่เวลไม่ขึ้นก็จะมี เนี่ยเรา login ใช่ไหม PVP ใช่ไหม แล้วก็ guild raid ก็ไม่ขึ้นเวลอะ guild war ก็เลเวลไม่ขึ้นใช่ไหมอันนี้เวลขึ้นผมไม่ทำเลย แล้วก็พาร์ทเนี่ยเราก็ไปเอาของฟรีไออันนี้ห้ามเอานะ เดี๋ยวเผลอกดให้ จริง ๆ ผมก็ไม่ได้เคลียร์อะไรอยู่แล้ว ผมรับโชว์เลยก็ได้ว่าผมไม่ทำเห็นไหมผมทำโชว์เลยเนี่ยเห็นไหม เออรับโชว์เลย เพราะว่าผมไม่ตี stage หลักอยู่แล้ว เอาภาพไหมครับ ประมาณนี้ เพราะว่าผมรอบเมื่อกี้ผมอันนี้โฆษณาดูนะครับ เนี่ยมันจะได้ของรางวัลเดี๋ยวผมจะไม่ดูในคลิปนี้แล้วกันนะ <laughs> โอเค อันนี้ส่งค่า F ก็ใครว่างก็ส่งใครไม่ว่างก็ส่งนะใครไม่ อันนี้ก็ไม่ส่งก็ได้ ถ้าใครมีเยอะแล้ว อันนี้หาค่า F มาใช่ไหมแล้วก็ไปเปิดเนี่ยล่าพวกเนี้ยอุปกรณ์แล้วก็หาค่า F เปิดหนึ่งดาวเนี่ยก็เปิดในเนี้ย เนี่ยหนึ่งดาวสองดาวทำแค่ quest นะเอาไว้ทำ quest เนี่ย ก็ประมาณนี้นะกิจกรรมบิงโก อันนี้จะไปเร็วๆเดี๋ยวนะไม่ค่อยได้ลงนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นซ้ำๆเดิมๆอ่ะก็มาอัปเดตวิธีทำประมาณเนี้ยนิดๆหน่อยๆโอเค หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ครับ ก็ฝากไปเพียงนี้ครับ สวัสดีครับ